ใช่ไป
ภาพที่หนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้า สองสี่เจ็ดสอง วัด
สองสี่กิน
รูปที่หนึ่ง สองสี่เจ็ดสอง
ร้อยปี
เฮายังบ่ทันเกิด
ร้อย ร้อยสองปี
บึงแก่นนครเนี่ย
ร้อยสองปี
บ่
นี่ละบึงแก่น
โอ้ประวัติหลวงปู่
ฮะ
ประวัติหลวงปู่เด้หลวงปู่
บึงแก่นนคร
ภาพที่สองเด็กชายคูณ
เด็กชายสุดหยอย
พอผ่านครูเรียน ม
พอผ่านชั้นชั้นมุชั้นเรียนมุดมุดขอมุด
อย่าเสียงดังอ่านในใจสิอ่านมันสิบ่รู้เรื่อง
กอมุด มานีมานะผู้สื่อสารในการในการเลือกเรียนเพื่อพากันเรียน
อ่านอ่านอ่าน
หาบน้ำหาบน้ำมาขายให้ครูอันนี้ภาพที่สามโดยมีรายได้คือน้ำใช้จากแม่สี่อันนี้ภาพที่สี่เมื่อตอนท่านเมื่อตอนท่านปู่ก็อายุได้แปดขวบก็พี่สาวและอ๋อประวัติเพิ่นยังน้อยเนาะภาพที่ห้าเมื่อพี่สาวออกเรือนไปพี่ชายน้องชายก็บวชเป็นพระเป็นสามเณรและภารกิจต่างๆก็ตกเป็นของหลวงปู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตักน้ำหุงข้าวฝาฟืนวัดหลวงปู่ภาพที่หกในช่วงที่หลวงพ่อเข้าสู่วัยรุ่นงานประจำปีก็คือช่วงหน้าฝนก็ทำนาทำสวนหน้าแล้งก็ทำไร่ผ่าฟืนปลูกฟักแตงโมยาสุเดี๋ยวเบิ่งประวัติหลวงปู่เด้ออันนั้นบึงแก่นนครภาพที่เจ็ดเมื่อว่างจากทำสวนทำนาก็ต้องเลื่อยไม้ไว้ต่อเติมบ้านภาพที่แปดเมื่อได้โอกาสก็เป็นสภาพเป็นนายฮ้อยพ่อค้าซื้อขายซื้อขายข้าวเปลือกตามหมู่บ้านต่างๆและต่างจังหวัดใกล้เคียงตามโอกาสสมการโอกาสสมควร การหารายได้อีกทางหนึ่งคือแม่ชีลดลงมากในฤดูแล้ง เอาภาพที่ภาพที่สิบเลยไปเห็นเลยบัดนี้ ภาพที่หลวงปู่บวชได้ หนึ่งพรรษาก็สอบ นักธรรมตรีได้และยังท่อง จำเทศน์ ต่างๆจนชำนาญได้รับกิจนิมนต์อยู่เสมอ หลวงพ่อก็เห็นว่าบวชแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ตาม เจตจำนงของท่านก็เข้ากรุงเทพก็ขาดปัจจัยจึงเตรียมจะลาสิกขา การเดินทางที่วัดหนองแวงนี้ ในสมัยนั้นต้องนั่งรถยนต์จาก มมหาสารคามไปที่ บ้านไร่ก่อนเพื่อ แล้ว จึงขึ้นรถไฟไป ตัวเมืองขอนแก่น อันนี้ประวัติหลวงปู่ ประวัติของหลวงปู่ เมื่อท่าน ลง จากรถไฟก็เดินทางสู่วัดหนองแวงเมืองเก่าวัดเหนือ ตำบล ในอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ต่อมาอีกไม่นานท่านบวช ท่านหลวงปู่ ท่านเมตตาสั่งให้เรามาอยู่ร่วมห้องกับพระ ผู้เป็นพระ ประธานท่าน ประวัติหลวงปู่ทุกคน เราได้กลับไปกับ เณรเจนเป็นผู้ เป็นผู้น้องมาอยู่เรียนหนังสือด้วยกันได้โยมอุปถาก หรือพ่อใหญ่คำภู แม่ใหญ่ว่า โยมบุญจนสอบปศสามได้ พร้อมกัน ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หนองแวงได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ท่านหลวงปู่ บุษาบา สุม โน จัดการวางศิลาฤกษ์ สร้างอุโบสถขึ้นใหม่มีนายทองสุขเศรษ พาทีต่อมาท่านหลวงปู่พระครูปลัด บุษบาสุสบา ก็ล้มป่วยลงด้วยความชราภาพ เราและ พระลูกวัดอื่นๆต่างก็พากันดูแลอย่างใกล้ชิดและ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็เป็นวันมหา วิปโยคของหนองแวงเมื่อเมืองเก่าคือท่านหลวงปู่พระครูปลัดบุษบา บงได้มรณภาพ ตั้งแต่นั้นมาภารกิจต่างๆก็ตกเป็นหลวง ของเราทั้งหมด ประวัติ ประวัติของหลวงปู่ เมื่อ บำเพ็ญกุศล งานหลวงบุษบาครบ แปดเจ็ดวัน คณะสงฆ์อำเภอหนองแวงจึงเรียนเรียกประชุมกันที่วัดธาตุขอนแก่น เพื่อสรรหาเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสวัดหนองแวง แล้ว ก็แต่งตั้งให้ท่าน พระครูสาร ให้มาเป็นเจ้าอาวาสหนองแวงและเราได้ พระ มหาคูณ หลวงพ่อได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์ เผยแพร่พระพุทธศาสนาของ จังหวัดหนองแวงเทศตามหมู่บ้าน นอกจากนั้นพัฒนาวัดจนเจริญ ทุกด้านหลวงปู่ยังได้สร้างโรงเรียน ประถมมัธยมมัธยมปลายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนปฐมวัย เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน อันเป็นอนาคตของชาติต่อมาสร้างศูนย์สร้าง สุขะ ผู้สูงอายุ พระธรรมวิสุทธาจารย์ ครูขนตุโลโรงพยาบาลผู้สูงอายุ โรงพยาบาลผู้สูงวัยมารักษาสุขภาพนั่นเอง การพัฒนาด้านกิจการสงฆ์นอกจาก การปกครองพระสงฆ์ตามสามเณรวัดให้อยู่ในวินัยของสงฆ์ หลวงพ่อได้เป็น พระผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนา ภารกิจที่สำคัญคืออย่างหนึ่งก็คือหลวงพ่อได้เข้าปฏิบัติศาสนากิจให้กับคณะ คณะเณร สังคมและคณะ สงฆ์ส่วนกลาง หลวงพ่อได้เข้ารับพระราชทานเสา เสาเสกมหาธรรมจักรทองคำ เนื่องใน สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานคร กับพระบาทสมเด็จ พระเทพ หลวงพ่อได้รับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ อืม